สำหรับเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าล่าสุดพี่พรคู่รักต่างวัยนะคะได้มีการสะบั้นสายใยกับน้องเวฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะก็คือมีการเปลี่ยนชื่อ Facebook ตอกย้ำสถานะแล้วนะคะว่าไม่กลับไปคบแล้วค่ะคือเรียกได้ว่าคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เหล่าบรรดาชาวโซเชียลค่ะก็ให้ความสนใจนะคะสำหรับคู่รักต่างวัยที่กำลังโด่งดังในโลกออนไลน์ค่ะทั้งคู่เนี่ยแจ้งเกิดมาจากการที่เล่น TikTok นะคะนั่นก็คือเป็น TikTok ชื่อว่าน้องเวฟแล้วก็พี่พรค่ะโดยคู่รักคู่นี้เนี่ยที่เป็นที่สนใจเนื่องจากว่ามีอายุห่างกันมากถึง 40 ปีนะคะแล้วก่อนหน้านี้ค่ะก็ทำให้ชาวเน็ตฮือฮาอย่างน่าเสียดายนะคะเขาก็บอกว่าเอ๊ะทำไมน้องเวฟเนี่ยมีการออกมาโพสต์เป็นคลิปวิดีโอใน TikTok ประกาศสถานะว่าโสดทั้งคู่ล่ะแล้วก็เป็นพี่น้องกันล่ะก็เลยงงว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะมีการระบุด้วยค่ะว่าเลิกกันแล้วหลายคนก็เลยสงสัยว่าทำคอนเทนต์หรือเปล่าเป็นเรื่องจริงหรือเป็นคอนเทนต์กันแน่เพราะว่าคู่นี้เนี่ยเดี๋ยวก็รักๆเลิกๆเป็นธรรมดาเดี๋ยวก็มีงอนมีง้อกันใช่ไหมคะกระทั่งล่าสุดค่ะพี่พรคู่รักต่างวัยเนี่ยก็มีการกลับมาใช้ชื่อ Facebook ที่เป็นชื่อจริงของตัวเองไม่ใช่พี่พรคู่รักต่างวัยนะคะในขณะที่น้องเวฟเองค่ะก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนชื่อ Facebook นะคะก็คือมีการใช้เป็นชัยคู่รักต่างวัยเหมือนเดิมค่ะซึ่งก็เป็นการตอกย้ำแล้วนะคะว่าเลิกกันจริงๆค่ะ